ทีมงานบั้งไฟล้านนะคะ เทพเวลาค่ะ
ของแน่ของแน่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามปั๊บปั๊บ เรียบร้อย
ไฟล้านนะคะครอบแปด เทพเวลานะคะ
อันนี้แอดมินเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ YouTube ค่ะ
ยูทูบเบอร์โอเค
ใช่ค่ะ บั้งไฟล้านนะคะ ครอบแปด แต่เป็นคิวบั้งไฟล้านต่อไปนะคะ ไฟล้านจะจุดต่อไป ประกาศแล้วว่าไฟบางนี้ไฟล้านจะจุดต่อไป ไฟล้านนะคะ ไดโนเสาร์ หันหน้ามานี่หน่อยต้อต้อ ไหนยินหนู หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ ไดโนเสาร์ ไปแล้วไดโนเสาร์
ย่านมันจุดมาแล้วครับ
ไม่รู้ว่าค่ายไหนนะนี่
ครับผม
เก่งเจริญ
ผม ตัวแทนหมู่บ้านชุมชนทั้งหาหมู่บ้าน ยืนยันคำเก่าครับสิบแปดนาฬิกาตัดครับจุดได้แต่บริษัทด้าน รับทราบนะครับ คำตัดสินคือเด็ดขาดของชุมชน นะครับแต่เรื่องใครบอกไปต้องเข้าใจผมบอกกับเรื่องแล้ว เข้าให้เข้าคู่กัน
หางเครื่อง
ไม่ต้องมาบอกว่าชิ้นอะไรที่เอาผมไปมาว่าเลยเลย
นี่หางเครื่อง
เอามาจอฐานไว้ นะครับผมที่พ่อขึ้นฐานเลยนะครับ
นี่หางเครื่องบั้งไฟนะคะ นี่ค่ะ หางเครื่องนี่หางเครื่อง กำลังทำหางเครื่อง
ถ้าพี่น้องยองมองฐานที่หนึ่งเดือดัน เกียร์ ได้สั่งลุย
เสียใส่สั่ง
ฐานที่หนึ่งดัน เวลากันเลย บ่ต้องรอ
เสียใส่สั่งลุย เก่งเจริญ บ่รู้คือกัน ถ่ายลง YouTube จ้ะ แม่น
เอาขอฟังเลยเด้อต่างๆเด้อประจางเข้า นะครับเป็นเขาเลยครับ ผมจะแข่งมันแล้วทันเวลา เดี๋ยวที่หาว่ากรรมการ หมู่บ้าน
เขาไปเบิ่งเด้อช่อง YouTube
นะครับ ปล่อยความร่วมมือกับท่าน นะครับต้องเข้าใจ
เขาไปเบิ่งเด้อช่อง YouTube
นะครับดังนั้นค่ายของไฟแต่ละค่ายถือว่ามีความมาตรฐานครับผมเชื่อว่าท่าน
แม่น เช็ด YouTube จ้ะ
นะครับดังนั้นขอให้เรียนเขา อยากให้จูดเบิดทุกบังไฟ
ช่องอันบางนี่บ่ ก็บ่ได้ถามเขาเจ้าคือกันจ้ะบ่ได้ถามเขาเจ้าเลย
คุยกันฐานที่หนึ่งกัน
ว่าไปถ่ายน้ำมันที่
ต่าง
ครับ ถูกต้องครับอาจารย์ ฐานที่หนึ่งคุยกันไปนะครับ คนเป็นมา พอจะได้ที่จุดเลยเปิดมืออยู่ เปิดมือกับบอกฟังเลยที่บอกไว้ก่อน ไปคุยกันได้จะลูกเด้อ คุยกันมาแล้วตกลงกันมาแล้ว
เก่งเจริญนะคะ
มาตรฐานแล้วก็คือไว้ นะครับเก่งเจริญนะครับถือว่ายึดทางสนามมาหมักได้
ไฟเยอะมากเลยค่ะ
นะครับความมาตรฐานของค่ายถือว่าสุดยอดเป็นเขาลูก
ในระหว่างล็อกก็
นั่งต่อ จะไปต่อให้เรียกงานเชี่ยงขางเลยว่ะ
เก่งเจริญนะคะ
หนึ่งเขาครับ หนึ่งเขา หลังจากวันนี้คืนนะครับที่เป็นบังไฟ พอแปดนะครับราคาที่หนึ่ง รับตั้งร่วมกันนะครับ นะครับที่เรียกเริ่มมาแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ
เรียกขวดขาด เรียก
ไฟเยอะมากเลยนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ
เรื่องเขา แต่กับคำแล้ว พี่น้องก็จะเบิ้งวัตถุบัง ถ้าบอกว่าท้ายกันไป เป้าท้ายกันมันแล้วมันทั่ว บ่ทันมันสิซา เวลาแต่แห่งคำ ตอนสิบแปดนาฬิกาคือเศร้าจุดเลยเด้อ
เก่งเจริญนะคะ
บ่ต้องจุด มันคืออยู่กับบังไฟ อยู่กับผู้นำเขาบ่อยู่กับผม แล้วแต่ผู้เจ้ามันบ่อยู่กับข่อยบ่ไล่มาตลอด บ่ได้มาตั้งแต่สองโมงเช้าแล้วผู้เจ้าเฉย หรือว่าหรือ เออ อืม เอาตกลงกันแล้วเรียบร้อยเจอข้าบอกว่าฐานที่หนึ่ง เมื่อไหร่เราจะให้ฐานสลามสู่ ผ่านมามาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ผมอยู่กับทุกท่ายต่อสายไฟเรียบร้อยเชิญท่านเวลาเด่นครับ
เรียวถอยลงจากฐาน ตั้งเทคนิคฐานที่หนึ่งเด้อ ฐานที่หนึ่ง มันโรงเรียนของเรียนเด้ขออนุญาตท่านขออนุญาต เรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกจุดทุกวังโล่งปลอดภัยปล่อยทีมงานเก่งเจริญบวก เยี่ยมได้สั่งลุยจงโชคมัน สามสองหนึ่งไป จังหวัดแรกครับ ไปได้ เยี่ยวซ้ายสั่งลุย โอ้ พออยู่พอสู่งาม ทีมงานเก่งเจริญ